สวัสดีวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Aon สาม ห้า เก้า C H วันนี้ก็จะมาสอนเต้นเพลง Because of You I Shine ของ BUS หนึ่งขอตั้งกล้องดีๆอ่ะสองสามไปสามพร้อม You are my ปะปะปะดะโอมองตาฉันดูดิแค่เธอได้มันชารีเอาแม่มาหาเก้าปาดาปะปะปาดาโอเธอเธอชอบแบบนี้ เธอรู้ชอบแบบนี้ขอตั้งกล้องดีๆจริงมาอันนี้เอาจริงๆนะเพราะเธอคนเดียวใจมันรักที่ทำไมไม่คิดเธอนี่ You make my heart go ปาดาปาปาปาดาโอมองตาฉันดูดิแก้มเธอแดงเหมือนเชอรี่เอา make my heart go ปาดาปาปาดาปาโอเธอเธอชอบแบบนี้เธอดูชอบแบบนี้เธอโอ้ you can manifest บ๊ายบายวันนี้ก็ขอ Aon สามห้าเก้า C H ขอจบการถ่ายคลิปแค่นี้นะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย